เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขทุกคนสวัสดีครับ
ไปจังไหน ส่งหนาวบ่พี่
ไปไม่เด้อไปเด้อ
ไม่ได้จูงกันละทั้งนี้
เป็นยังไง
บอกกันเด้อก็ได้จูงแล้วโอ้ย
ครับเฮ็ดไปเฮ็ดไปละขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนด้วยครับ
ไปสู่
ที่ยังเราไป
โอ้ย พี่ได้จูงเขาไปแล้ว
ไปเฮ็ดยังไงน้ำเขาสละ
จูงสามรอบขึ้นเลยรุ่นนี้นั่น เอาละเอาละเอาละแม่แม่เบิ้งลูกเนี่ยแม่แม่แม่ลูก แม่ลูกลูกลูก
แม่ลูกไปแล้ว
ลูก แม่ข้าเดาอยู่เนาะ ไปนอนไหนเนี่ย พ่อตู้
โอ้ย
เจ้านอนใส่พ่อลุง
ศูนย์ได้
พ่อตู้เจ้านอนใส่
นอนใกล้ๆงานพุ่นละ
เอาอัน
ก็กะว่าตั้งแต่น้องมา
อีหลาน้อยสองคนนี่ต่อแถวกันลง
น้องมาท่านเขากล้องยักเทือขออนุญาตเอาน้องเขากล้องหน่อยเด้อ
เอาเขาจับเขามาใส่
สวัสดีครับสวัสดีน้องอุ๋งอิงครับผม
อุกอังจ้า
โอ้อุกอัง
โอ้ยว่าไปตะเมอยแท้เนาะ อุกอังพานะเว้ย
เป็นอย่างไรล่ะ อย่าดูเอียงก็ เออบอกดีลูก สวัสดีลูกลา เบิ่งกันหนาพี่จะผู้ไทยพี่จะผู้ไทย จ้า
ได้เปลี่ยนชุดบ่น้อมือนี่
พ่อไทยน้ำแน่
ได้เปลี่ยนชุดบ่น้อมือนี่
เออทีมรถเกิน
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปยางไปเต้นเลย
นี่ฮะ ได้กำลัง
ยางไปเต้นซะก่อน
กำลังใจ
ไปยางยางไปน้ำนี่ล่ะมันสิบ่ได้เปลี่ยนชุดเด้ ไปอีหล่ายางไปเปลี่ยนชุดไปไว้ อย่าทิมกัน
ไปมายืนคู่กัน เฮ้ยหนู
น้องปวดตีนว่าซั่น
น้องปวดตีนว่าซั่น
ไปให้น้อง ให้น้องย่างไปอันนั้นโลด
สำหรับน้องอุ๋งอิงนะครับ
ไอ้เข็มคือปั่นอันคู่ใหญ่ตอนเด็กลูกศิษย์ไปเรียนนี่ล่ะ
ตอนไปโรงเรียนตอนไปโรงเรียน
ไปนำลูกศิษย์ไป
เออตอนเอาด้านน้ำลูกศิษย์
ไปนำลูกศิษย์ไปมา
เฮ้ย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 
ป้าได้เกือบกับว่าใส่
ไหนจะไปขอทายน้ำไหนจะไปขอทายน้ำสร้าง
เอาขึ้นได้ใส่ถุงมือ
สร้างขอไทยกับหมูนี่แหละแล้ว
เออเออ
กันย่างมา
เออ
เออ ว่างได้ว่างนี่ดีเด้อไทยไหมไทยไหม
ขึ้นได้ใส่ถุงมือถุงหยัง
โรแมนดอกฟ้าเป็นผู้พลาดเลยนี่ยังจุดจุดประสงค์คือหยัง
ติ นี่หยังอะ
ไอ้ต้องกระจกเบิ้งรอบอ
ได้อยู่
คือเหยอะเบิ้งไอ้ดังผมรอเบิ้ง
ต้องใส่ครีมกันหยือ
ไผ่ผลิตคิมกันเยอะมากนี่จะซื้อเป็นแพ็คเลยเป็นโหลเลย
นี่จะได้บาทนี่ ศูนย์แล้วพี่ตะหยือกระหยือโหดยือเหลือให้
เจ้าได้
สวัสดีพี่น้องครับได้อยู่นี่นะได้อยู่ในกล่องนั้นได้อยู่แต่ว่าโตจริงนะบ่รู้ว่าได้บ่
พี่โบหล่อมาก มั้ง
บ่มังเด้อ จะเป็นหุ่มครับหุ่มแน่ได้เปลี่ยนชุดบ่เนาะอุ๋งอิ๋งเอ้ยมื้อนี้ พี่น้องพี่น้องอยากเบิ่งว่าจะลงคลิปอุ๋งอิ๋งไปยามใดล่ะ
เวลาลุกขึ้นลูก
เบิ่งว่าซั่นเอา
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ลูกจังได
ลุกยืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเออย่อลงอันนั้นย่อลง ย่อใช่น้องเออเอาไทย
คือมาครึ่งเดียวของซั่น คือมาครึ่งเดียวเขาว่าเห็นเบิด
ฮะ
มาครึ่งเดียว
นั่งเอาใส่ตู้เย็นไปเครื่องนึง
สอนทุกมือพอดีแม่ยกมือให้แม่อยู่นี่
มีถุงมือพร้อมนะ
ว่าเป็นดัมมี่เยอะ ถือ
โอ้
ถือดัมมี่ดัมมี่เยอะได้ไหมไปไปไปยางไปโหลดยางมาพี่
ไม่เยอะเฮ็ดมือจังได๋วะ
ไปอ่ะให้น้องยางไปเปลี่ยนชุดมาสิปวดขาปวดแข้งไป บ่ได้แม่กระทาอยู่น้องหุ่นน่ะบ่ได้เปลี่ยนชุดไง
เอาไปกินกับเขา
เขาสิได้ฉลองมื้อใดโลเงินจ้างจ้างห้าแดกดากว่าติเต็มวงว่าติ
แม่นแม่นจ้างให้เด็กๆเก็บ
เอาคือบ่เบิ่ง บ่เบิ่งแน่ติ เอาเพิ่นเปลี่ยนชุดอยู่ไปใส่เอาว่าได้แล้วอยู่บ่ ก็เลยบ่ได้แล้วอุ๋งอิ๋งบ่ได้เปลี่ยนชุดดอกมื้อนี้ แม่เพิ่นมาเปลี่ยนให้โอ้ดีเนาะ
ทางเอกก็ได้ นี่ครับกับผมน้องครูแข่งครูอิงครับ
ชื่อน้องหยัง
อึกอัก
เอิกอักบ่
อึกอัก
น้องไม่ไต่กำแพง
ไปตาถึกจับเธอเอิกอักเอิกอัก
แม่นน้องไม่ไต่ดาวเลยน้องไม่ไต่กำแพงวัด
ไปตาถึกจับไปไว้
ตกกับเขาเมมเลย
บ่ไปตาตำรวจคนนำโตแท้นี่ เอาบ่จักเอิกอักเอิกอักก็สิมีพิรุธ แต่กำแพงวัดก็สิไปลักของวัดอีกตัวจังซี่ บ่ได้เด้นี่
เอา มาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ใช่ล่ะ หารถตู้ไปยังพอจะว่าแล้วล่ะ พร้อม เดินทางต่อแล้วเด้ทางนี้
ไปไสนี่
เอาไม่วางสั่น
น้องสองคนตัวนี้
เป็นอย่างสั่นโอ้ ดีครับ เอาหวานผู้ใด ว่าเห็นแต่ข้างหลังนะ มาแต่มาแต่โดนหรอบ่
โอ้ยกับมันเร็วหุ่นแล้ว
ติ บ่เขาก็เห็น เกิดมาหยังล่ะนั่นน่ะ สิ
ท่านนั้นเนี่ย
ได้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 เออ ถือกล่องให้จักบาทนะใหญ่อ้าย
คิวมาเป็นอยู่
สวัสดีค่ะ
บอกเขาก็มา
ตอนนี้ก็เป็น
แม่นบ่ นี่เราจะว่าจิวอะไรเพราะมีคิวนี่ล่ะ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศหลังเต้ยลานะคะ
อ๋อบ่เห็นมันยักเทีย
ก็พรุ่ง วัดหนองอ่า ว่านเหลืองนะคะ ตอนเย็น นี่ค่ะ
อาดีนะเฮียจำได้
บรรยากาศเต้ยลา
แต่ก็จื่อบ่ได้นี่อั่นน้องว่าอย่าถ่ายน้องว่ามันบ่ให้ถ่าย
ไม่หยือนะคะ ไม่หยือค่ะงานผิว
ไม่หยือเพราะว่าเพิ่งอันนี้มานี่แต่งหน้าอีกนะครับ
ไปงานต่อยังอีกได้อีกนะคะ
เอาคือเทียนหนาสั่นแต่งหน้าเอง เพราะว่าได้สูตรมาจาก อ่า
สังเกตดูใคร
ไบเออร์เมคอัพ
จ้า
หลอกลวงเมคอัพ
เขาหลอก
เอามา
เขาหลอกลวงเก่งเนาะร้านนี้เนาะ
แม่น อะไรก่อน
ต้าต้าอินซูลินไหมเนี่ย
ฮะ
ต้าอินซูลินเนี่ย
เป็นเบาหวานนี่แหละกินยาอยู่ดิ
<laughs> อย่ามา
อินซูลินนี่หมายถึงว่ากิน
อินซูลินเหมียต้าอินซูลินเหมีย
มันแปลว่าอิหยัง
หวานมาก ทำไมว่าแบบหวานละมุนอะไรประมาณนี้น่ารักหวานละมุนบอ
โอ้ นึกว่าเป็นเบาหวาน บ่เอานำเด้อเบาหวานเด้อ
บอบอเมน
อินซูลินจะหน่อยได้อยู่แต่ว่าอย่าหนักหวาน
อินซูลินก็คือแบบน่ารัก
นี่เราก็ไอ้กับอินซูลินด้วยกันนี่หน่อยอินซูลินหน่อยเพราะว่าเราเป็นเบาหวานคันฟ้อนทั้งหานนี่ร้องบ่จบเพลงนี่คันสั่นนี่คือว่างไม่เลยเด้
เป็นยัง จ้ะต้องมาฉีดบอก
บ่ร้องต่อ ต้องลงมากินข้าวซะก่อนมื้อนั้น
เบาหวานขึ้น
จะได้มือสั่นเด้อๆๆเขาไอ้ลงไปกินข้าวก่อนว่าซั่น
หิวข้าว
เอาอย่าแก่งอย่าแก่งพี่เพื่อนแม่
ไอ้เข็ม บ่อีหลีเรื่องจริง
อีหลีมื้อนั้นอยู่ศรีสะเกษหิวข้าว
เราหิวข้าวไอ้ลงไปกินข้าวก่อนเด้อไปปั่นกินข้าวแล้วก็ขึ้นมาใหม่นี่แหมประมาณนาทีหนึ่งเนาะจะลงไปเนาะแล้วขึ้นมา
ลงไปลงไปหาเนี่ย
สร้างว่า
เอาอีหลีเด้
มือมันสั่นเลยเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนกันกับฮอดดี้เลย
เอาก็ใส่อันนี้อยู่รู้สึกมือสั่น
อ่ะมืออาจารย์หิวแหม
ฟ้อนอยู่สิฟ้อนอยู่ว่าแม่นอันนี้ลง
เหมือนกันกับฮอดดี้ฮอดดี้ก็เป็นเหมือนกัน โอเค ไปถอดชุดเพื่อ
มา
เอา
สิปิดไมค์ก่อน
กดไป เอาคือมั่วเออโฟกัสอีหยังนี่
โอ๊ยยือจะบ่
ถ่ายเป็นอยู่บ่นี่
ตลอดกาล
ระด้านเทิร์น
นั่นระหว่างเลย เธอจะไปเก็บตรง
เอาแล้วไหม
ไอ้วัดน้องอยู่ถ่ายรูปนำนี่เนี่ยอันนี้อยู่ศูนย์เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ต่อให้ฮอตดีมื้อนี้คอยต่อให้เจ้าก่อน
ย่านแม่นอันหลังบ่แม่นดอกหมอลำอันนี้หมอลำ
สุเทือพอเด็ดยางมามาจาดข่อยได้เต้น
ทาน โอ้ยบ่ต้องเฮาบ่ต้องเว้าไปหาพ่อแหลม
ฉายาอยู่ ฉายาอยู่ระเบียบนี่บอนี่ต้องถามเลยนี่ครับแฟนคลับเอ
แม่นจ้ะอยู่ไส
เป็นหยัง
ฟซีระเบียบ
บ่เคยได้ถ่ายชุดเพชรน้ำเลยลงหลัง
เออ
เอาเจ้าบ่ใส่ชุดเพชรเทื่อติ
บ่เราบ่เราบ่เคยใส่ชุดเพชร
เปล่าก็อย่างนี้เด้เปล่าจะเปล่าแห้ง
ติ
เออใส่แต่
บอกว่าแม่นเราบ่ใส่ชุดเพชรล่ำ
ปกติกันยังลงมาปุ๊บผมออกไปแล้วเด้ไปแล้วผ่านลานแล้วแต่อยู่ระเบียบ
ไปไหมไปไหมไปไหมไปยังเอาไปไหม
ไม่เจ้าถอดแต่เตยล่าพุติ
เก้าอี้เขาเอาพันเก็บเก้าอี้มันออกไปไม่ได้นะ
โอ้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 
อุ้ยก็สิถอดไว้ถอดว่าให้
ไอ้ไปเก็บเก้าอี้ช่วยผมนี่นะ
คติประจำใจสามนาทีเสร็จ
สามนาที
ฮะ
สามนาทีเสร็จ
คือหน่อยแท้
หมายถึงว่าเก็บของ
โอ้
โอ้ย
อืมเจ้าก็ได้ว่าข่อยคิดเนาะสามสี่คนเนี่ยว่ามันหูจักกันเบิดแล้วบ่นี่
ตั้งคอนเทนต์เลยเด้อนี่
เออ
เขาเขา
จริงหรือไม่พอดีทวีศักดิ์สาม
พอดีสาม
สาม
นาที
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 เสร็จ
เสร็จ
เสร็จสามนาทีเสร็จ
อัน เขาบังเขาเปิดสังกะสีไปจอเมื่อน่ะ
มา
บอจ้ะ
บ่ได้ป้าบ่ได้เปิดพุติ
อยู่ระเบียบไปเปิดเอาเองผมเนี่ย
บูมขับรถบูม
แมน
ขับรถบูม
ขับรถบู
อยู่ระเบียบไปเปิดเอาเองผมเนี่ยนี่ถามเขาเจ้าเบิ่งแม่น
เปิดให้พร้อมบ่ผู้นี้บ่สั่งเก็บสังกะสีน่ะสสบ่
แม่นเก็บ
โอ้ยหิวข้าวมือสั่น
เปิดเอาเอง ฮะ
เนี่ย
เบาหวานสดตัวนี้
สอดอีกแล้ว
อีหลี
มือหนึ่งร้องเพลงอยู่กับลงมากินข้าวซะก่อนจะขึ้นไปร้องใหม่
บ่เบาหวานกับความดันคันสิว่ามือสั่นปานนั้น
บัวเอากันเด้อ
มีโอกาสมาดูนะ
เอาพี่น้องลำลาสกอนสำหรับคลิปนี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับพ้อกันมื้อแลงอยู่วัด อ่าเขาพนมสารคาม โอวัด หนองหวานเหลืองพนมสารคาม จังหวัด ฉะเชิงเทรา Happy Birthday น้องซอนด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดอยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆ สู้ๆอดทนแล้วก็
Thank you thank you.
อ่า มีเงินเก็บเยอะๆ ปังๆ ไม่เหมือนน้องหอมนะครับ หยือมากวันนี้ เอาลำลาพี่น้องก่อนนะครับผม